นี่คือต้นหมากนะครับ แตกออกมามีหงอนคล้ายๆพญานาคเลย ให้โชคมาแล้วสี่งวดครับ คล้ายๆช้างก็คล้ายๆนะครับ มีลำต้นที่สูง ให้โชคมาแล้วสี่งวดนะครับผม